พวกคุณเคยเล่นแมพพิกกี้ไหมครับ ผมเชื่อว่าแทบจะทุกคนในนี้เนี่ยที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยน่าจะต้องรู้จักกับแมพพิกกี้มาก่อนครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยแมพพิกกี้เนี่ยก็ถือว่ายังมีคนเข้าไปเล่นอยู่นะครับ แต่ล้วนแล้วส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเลิกเล่นกันไปแล้วแหละครับ ตั้งแต่อัปเดต book หนึ่ง part สิบสอง ไป มันเกิดอะไรขึ้นกับเกมที่เคยมีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของแพลตฟอร์ม และเคยได้รับรางวัลบล็อกซี่กว่า สาม รางวัลจากคนเล่นสูงถึง ห้าแสน ณ ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ประมาณหลักหมื่นเท่านั้น มันเกิดอะไรขึ้น และคนสร้างอย่างมินิตูนได้ทำอะไรลงไปทำให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปวิดีโอกันเลยครับ ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมครับ สองพันยี่สิบ มินิตูนกับเพื่อนๆของเขาเนี่ยได้ทำการเล่นเกมเกมหนึ่งใน Roblox ครับ ซึ่งเป็น map ที่วิ่งหนีตัวละครหมูนั่นแหละ เหมือนกับ Piggy เลย แต่เขาเนี่ยได้ทำการพูดออกมานะครับว่าเฮ้ยเขาเนี่ยสามารถที่จะทำ map แบบนี้ได้นะเว้ย ซึ่งไอเดียเกมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณน่าจะเคยเห็นเกมแกรนนี่วิ่งหนีคุณยายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ feel like ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งเขาเนี่ยใช้เวลาในการศึกษาในการหาทางที่จะทำ map ใน Roblox เนี่ย ซึ่งไอตัวหมูเนี่ยของมินิตูนเนี่ยก็ได้เป็นการ inspire มาจากตรงนี้แหละครับ และเขาเนี่ยก็ต้องการที่จะเอาไอตัวหมูเนี่ยเข้าไปอยู่ใน map ของเขาครับ และหลังจากนั้นไม่กี่วันครับ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบ ครับ แมพพิกกี้ได้ถูกปล่อยให้ออกมาเล่นกันอย่างสาธารณะนะครับผม และ สี่ วันต่อมานะครับอัลเบิร์ตจากช่องฟลามิงโกที่มีผู้ติดตามกว่า สิบ ล้านในปัจจุบันนะครับ ก็เริ่มการอัปโหลดคลิปวิดีโอการเล่นเกมพิกกี้ของมินิตูนั่นเองครับ ซึ่งณตอนนั้นทำให้แมพพิกกี้เนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยทำให้พิกกี้เนี่ยมีฐานผู้เล่นขึ้นมาประมาณแบบหลักพันได้ครับ ซึ่งหลังจากนั้นมานะครับผมนะ สาม อาทิตย์เนี่ยมินิตูนก็ได้ทำการปล่อยอัปเดตอัปเดตขึ้นมาจนกลายเป็นอัปเดต chapter สี่ ครับ ซึ่ง chapter สี่ เนี่ยเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนของมินิตูนเลยนะครับ เพราะว่า chapter สี่ นั้นได้มีการใส่เนื้อเรื่องต่างๆเอาไว้หลังเวลาเราเริ่มจบ ending ของแต่ละ part นั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้พิกกี้เนี่ยเริ่มได้รับความนิยมขึ้นมากนะครับผม ผมพูดตรงๆเลยนะครับว่ามันคงไม่มีอะไรที่จะมาเปรียบเทียบได้เนาะเพราะว่าในทุกๆ chapter ของพิกกี้ที่ได้อัปเดตมาหลังจาก part ที่สี่เนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่จบเนี่ยไอการทำแบบนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นการทำอ่าเกมแบบที่เขาเรียกว่า cliffhanger ครับก็คือทำให้ตอนต่อไปเนี่ยมันดูน่าสนใจเร้าใจทำให้อยากติดตามนะครับผมเช่นเสียงใครมันอยู่ในวอกกี้ทอกกี้วะหรือการที่เราติดตามหาว่าเฮ้ยไอตำรวจจอชเนี่ยมันเป็นใครอะไรยังไงกันแน่โดยในทุก part เนี่ยมินิตูนก็ได้ทำให้ตัวเกมเนี่ยมันยังมีความที่จะอยากเล่นต่อไปเรื่อยๆครับเพราะอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อและมินิตูนเนี่ยก็ได้ทำแบบนี้ย้ำมาเรื่อยๆเเรื่อยๆเรื่อยๆจนพิกกี้เนี่ยผมต้องพูดได้เลยว่าดังเป็นพลุแตกมากครับเพราะว่าในการอัปเดตแต่ละครั้งเนี่ยแทบจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ด้วยซ้ำไปก็คือแบบเขาอัปเดตเกมเนี่ยถี่มากและทำให้คนเนี่ยเริ่มที่จะรู้จักพิกกี้เป็นวงกว้างมากขึ้นครับและโดยที่คนที่เป็นผู้เล่นพิกกี้แล้วก็สามารถที่จะแนะนำให้คนเข้ามาเล่นแล้วก็ตามได้นะครับโดยมินิตูนเนี่ยเขาได้ทำการอัปเดตเจ้าพิกกี้เนี่ยมาจนถึง chapter ที่แปด chapter ที่เก้าของ book หนึ่งนะครับซึ่งเป็น chapter ที่สุดยอดเอามากๆและทำให้ยอดของแมปพิกกี้เนี่ยทำลายสถิตินะครับเป็นเกมที่มียอดผู้เข้าชมสูงเป็น หนึ่งพัน ล้านได้ไวที่สุดนะครับผมโดยแมปพิกกี้เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดสิบเก้าวันเท่านั้นเพื่อที่ขึ้นถึง หนึ่งพัน ล้าน visit นั่นเองครับ และความดังของพิกกี้เนี่ยก็ยิ่งพุ่งทะยานขึ้นไปเรื่อยๆครับซึ่งพุ่งทะยานจนถึงขั้นที่ว่า PewDiePie อดีตยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลกเนี่ยเข้ามาเล่น map ของพิกกี้แล้วนั่นเองซึ่งต่อให้มันจะเป็นเวลาแค่ไม่กี่นาทีที่เขามาเข้ามาเล่น map เนี่ยแต่ผมก็ต้องบอกเลยว่ามันได้บ่งบอกถึงความดังของแมพพิกกี้แล้วนะครับว่าแมพพิกกี้เนี่ยมันดังขนาดไหนซึ่งยูทูบเบอร์มากหน้าหลายตาเนี่ยก็ได้มาทำคลิปแมพพิกกี้เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับทำคลิปเกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆ trick การเล่นต่างๆลงเต็มไปหมดเลยครับและในเวลาขณะนั้นเองเนี่ยทุกคนเนี่ยย่อมมองครับว่าเฮ้ยจุดจบของ book หนึ่งหรือพิกกี้ part สิบสองเนี่ยมันเป็นอย่างไร Piggy part สิบสองครับได้ถูกอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบ ครับซึ่งทำให้อ่าซึ่งการอัปเดตของ Piggy ครั้งนี้เนี่ยทำลายสถิติทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดเป็นตลอดกาลซึ่งผู้เล่นในแมปพิกกี้เนี่ยสูงพร้อมกันถึง ห้าแสน คนและยูทูบเบอร์ที่ live stream เกี่ยวกับพิกกี้ณขณะนั้นเนี่ยผมต้องพูดเลยว่าทำลายสถิติการดูแทบจะทุกๆช่องเลยและอีกอย่างหนึ่งคือความน่าสนใจของ Piggy part สิบสองเนี่ยคือมันมี ending ทั้งหมดสองแบบครับโดยพอมันมีสองแบบเนี่ยมันก็ทำให้ยูทูบเบอร์ที่จะทำคลิปเนี่ยก็สามารถทำแยกได้เป็นสองคลิปวิดีโอซึ่งแน่นอนว่าเออมันย่อมดีกว่าแล้วแล้ว community เนี่ยเขาก็ต้องเวลาเราเล่นเกมใช่ไหมเขาก็ต้องหาแบบเอ้ย ending ที่มันเป็น true ending อะครับแล้วก็หาปริศนาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆและในเวลาเกือบอาทิตย์นั่นเองครับปริศนานั้นนะก็ถูกเจอและใครหลายๆคนก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเออ map story ของพิกกี้เนี่ยมันดีอยู่แล้วและคนหลายๆคนเนี่ยก็รู้ครับว่าในอนาคตเนี่ยก็ยังมีอีก game mode หนึ่งที่พิกกี้จะอัปเดตนั่นก็คือ game mode ของ Build Mode นั่นเองครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบ ครับ ดี เจ Monopoly ได้ทำการทวิตถามนะครับว่าเออจะให้คนกดไลค์ทวิตของมินิตูนเนี่ยกี่ไลค์เพื่อที่จะให้มินิตูนนั้นทำ Piggy Book สอง ครับ ซึ่งมินิตูนเนี่ยเขาก็ได้ตอบกับทางด้านของตัว ดี เจ Monopoly ไปนะครับว่าเขาขอ หนึ่งจุดสองห้า แสนไลค์ครับใน reply ที่เขาตอบแต่คนกดไลค์นั้นก็ไม่ได้เป็นดั่งที่หวังไว้ครับเพราะได้แค่ประมาณ สองหมื่น กว่าเท่านั้นเองครับและคนหลายๆคนก็เลยมองว่าเฮ้ยมันอาจจะถึงจุดจบของแมปพิกกี้แล้วหรือเปล่า
Uh, do you have any plans for Piggy Season two?
Um, well, I've definitely been start of thinking of ideas of how to start it
Right.
and end it.
หลังจากนั้นไม่กี่วันผ่านมาครับมินิตูนั้นทำการออกไปสัมภาษณ์ให้กับช่องช่องหนึ่งนะครับว่าเขาจะเริ่มทำ Book สองแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นมันออกมาอย่างไรแต่นั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีครับว่าเกมพิกกี้นั้นกำลังจะมี Book สองครับและในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ครับช่องมินิตูนั้นทำการอัปโหลด trailer เกี่ยวกับ Book สองนั่นเองและ ยี่สิบสอง สิงหาครับได้ทำการปล่อยเจ้าตัว Full Trailer ของ Book สอง ขึ้นมาครับแต่ต้องพูดไว้เลยว่าใน Book สองเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ Book สองเนี่ยผมถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆนะเพราะว่ามีแต่คนเนี่ยรอดูกันเยอะมากๆเลยนะซึ่งผู้เล่นพร้อมกันณขณะนั้นตอนที่อัปเดต Book สองมาเนี่ยสามารถพุ่งได้ถึง สี่แสน เลยนะคือ สี่แสน คนเนี่ยเล่นพร้อมๆกันเลยและทำให้ Roblox เองเนี่ยเน่าไปเลยนะและเหมือนแรง hype ของ Piggy เนี่ยมันก็จะเริ่มกลับมานะครับแต่พอปล่อย chapter สองของ Book สองขึ้นมานะครับคนดันหายไปครึ่งหนึ่งเลยและยูทูบเบอร์คนดังหลายๆคนนั้นเริ่มไม่ค่อยที่จะเล่น Piggy แล้วในเวลาขณะนั้นเองซึ่งเวลาณตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงประมาณกันยาครับและพวกเราต่างรู้กันในช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดมากๆครับซึ่งณขณะนั้นเนี่ยทำให้เด็กๆเขาได้มีเวลาอยู่กับหน้าจอมากๆก็คือเขาจะทำการดู YouTube หรือว่าจะเล่น Roblox หรือว่าจะทำอะไรประมาณนั้นแต่ในช่วงนั้นน่ะเด็กๆก็เริ่มที่จะกลับเข้าโรงเรียนแล้วนั่นเองทำให้ผู้เล่นเองเนี่ยเริ่มน้อยลงครับและทำให้ยูทูบเบอร์เองก็ต้องหาเกมอื่นๆเพื่อยอดวิวของเขาเองนั่นเองซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้คนเนี่ยเริ่มเลิกเล่นกันนะครับและเพราะไม่เห็นยูทูบเบอร์คนโปรดทำคลิปใน map ที่เขาต้องการอีกแล้วนั่นเองบวกกับความที่ว่าตัว audience เองก็อาจจะไม่ค่อยได้สนใจด้วยว่าเฮ้ยคอนเทนต์ในแมพพิกกี้ที่มีเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะครับบวกกับใน Book สองนั่นเองเนี่ย gameplay เนี่ยถือว่ายากกว่า Book หนึ่งเอามากๆเลยนะเพราะของใน Book สองเนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้มากๆเพื่อที่จะผ่านด่านสักด่านหนึ่งนะครับแล้วผู้เล่น Roblox โดยทั่วไปเขาก็พูดตรงๆเลยนะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ความคิดอะไรกันเยอะอยู่แล้วคือรู้สึกว่าเฮ้ยพิกกี้มันใช้ความคิดมากเกินไปหรือเปล่าแต่ by the way นะเว้ยผมพูดตรงๆเลยนะว่าเรื่องความการใช้ความคิดเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นนะตอนนั้นเองนะครับผมนะพิกกี้เนี่ยก็ได้รับเป็นส่วนหนึ่งในอีเวนต์ของ อาร์ บี Battles ด้วยนะครับแล้วก็ในเอ่ออีเวนต์ของ Ready Player ทู ด้วยนะครับแต่พอมันเกิดอัปเดตนี้ขึ้นมาเนี่ยผมต้องบอกได้เลยว่าบั๊กเนี่ยถาโถมมาเยอะมากครับคือบั๊กแม่งหนักมากๆและทำให้เปอร์เซ็นต์การกดถูกใจเนี่ย drop ลงมาขึ้นเปอร์เซ็นต์นะครับจากเดิมเนี่ยมีอยู่ประมาณ เก้าสิบเอ็ด จุดกว่าๆเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือ เก้า สิบจุดหก เก้าสิบจุดห้า ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมถือว่ามันเป็นอะไรที่สูงมากๆเลยนะ และในช่วงมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมนะ ได้ทำการมินิตูนเนี่ยได้ทำการปล่อย chapter สี่ ของ Book สอง ออกมาครับ ซึ่งเป็น map ที่ได้ร่วมกับอีเวนต์นั่นแหละครับ แล้วก็เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเฮ้ย แมพพิกกี้เนี่ยมันกำลังจะตายแล้วหรือเปล่า ซึ่งเราก็รู้ๆกันนะครับว่าเออเนี่ยพอเด็กๆเริ่มกลับไปเรียนแล้วระบบกับความที่ว่าตารางของอัปเดตของเกมนั้นเนี่ยมันเริ่มที่จะห่างขึ้นออกไปเรื่อยๆครับเพราะ Book หนึ่งเนี่ยผมต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าพิกกี้เนี่ยอัปเดตแทบจะเป็นรายอาทิตย์เลยอย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้น แต่ใน Book สองเนี่ยในการที่จะอัปเดตแต่ละ chapter เนี่ยเขาใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับในการที่จะอัพอะไรมา แล้วในการอัพแต่ละครั้งเนี่ยก็อาจจะมีเอ่อพวกแบบอัปเดตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น skin quest หรือว่าการเพิ่มอีเวนต์ต่างๆ และพอมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับ Roblox ได้ทำการจัดงาน Bloxy Awards ครับ เป็นการจัดงาน Bloxy Award ครั้งที่ แปด ครับ ซึ่ง Piggy เองเนี่ยได้รับไปถึง สาม รางวัลเลยด้วยกันนะครับ อันดับแรกครับผมจะเป็น Creator of the Year ครับ Game of the Year ครับ และ Builderman Award of Excellence นั่นเองครับ ในช่วงนี้เนี่ยเราต้องพูดว่าตอนนี้เรามาอยู่ช่วงเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ แล้ว Piggy เนี่ยก็ยังคงรักษาฐานผู้เล่นของเขาได้อยู่เรื่อยๆนะเขาก็มีการอัปเดตขึ้นไปเรื่อยๆนะก็มีอยู่ตั้งแต่ ห้าหมื่น จนถึงหลักแสนนะครับ และถามว่าพิกกี้เนี่ยคนเล่นเนี่ยเริ่มที่จะ drop ถึงขั้นที่ว่าตัวมินิตูนเองเนี่ยก็ทำเหมือนแบบจุดจบแบบลับขึ้นมาคือเหมือนแบบเป็น secret อะแต่ฐานผู้เล่นมันก็อยู่แค่ หกหมื่น คนเท่านั้นครับ และยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เริ่มที่จะไม่ทำคลิปพิกกี้แล้วนะครับ แต่พิกกี้เนี่ยก็ยังคงอัปเดตมาเรื่อยๆของเขานะครับ จนกระทั่ง หนึ่ง เดือนหลังจากที่แมพพิกกี้เนี่ยได้ทำการอัปเดต Mansion Chapter ของ Book สอง ขึ้นมาครับมินิตูนก็ทำการประกาศเลิกพัฒนาแบบพิกกี้ต่อแล้วนั่นเองครับ